เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไรเมื่อน่ารักไม่น้อยเขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้นอยากจะถามมีใครมากกว่าฉันรักกันเลยฉันคง แน่แน่แน่งงกันละสิคะว่าวันนี้เราอยู่กันที่ไหน ใช่ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่รั้ววิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีคณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาดค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าคณะบริหารธุรกิจ เดี๋ยวเราจะไปดูกันบ้างว่าสาขาการตลาดของเรามีเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง และดียังไงค่ะ ไปดูกันเลย น้องคนไหนนะคะที่สนใจจะศึกษาต่อในระดับชั้น ปวช ที่มีความชื่นชอบและความสนใจในด้านการตลาดนะคะ ที่นี่เลยค่ะ วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี คณะบริหารธุรกิจ และสาขาวิชาการตลาดค่ะ และเราไปดูกันเลยนะคะว่าสาขาการตลาดเราเนี่ยมีเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
สิ่งที่เราต้องเรียนกันนะครับ พื้นฐานการขายและการเป็นผู้ประกอบการนะครับ 2. การโฆษณาสินค้าและบริการนะครับ 3. การวางแผนการตลาดนะครับ สุดท้ายนี้อยากให้น้องๆทุกคนมาเรียนกันเยอะๆนะครับ รักนะครับ ที่สนใจเรียนต่อนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีนะครับ หรือติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 038784681-4 นะครับ
ค่ะ และก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวสาขาการตลาดของพวกเราด้วยนะคะ ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีค่ะ บ๊ายบาย